สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาคอมเมนต์เกมของ พี่แม็กนะครับอันนี้ก็ส่งเกมให้ผมมาคอมเมนต์เนาะ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียวนะ พี่แม็กก็เป็นหมากขาวนะครับ เพิ่งจะสอบขึ้น 4 คิวมาได้หมาดๆเลยนะ ก็คือไปสอบงาน วัดระดับฝีมือครั้งล่าสุดนะครับพี่แม็กก็ ตอนแรกก็ไปสอบ 7 คิวนะครับพอสอบเสร็จปุ๊บ อาจารย์ผู้สอบก็ ไล่ให้ไปสอบ 5 คิวนะครับ <laughs> พอสอบ 5 คิวเสร็จปุ๊บ อาจารย์ผู้สอบท่านที่2ก็ไล่ให้ไปสอบ 4 คิวนะครับโอ้ก็ สุดยอดเลยนะครับ ไปสอบทีเดียวนี่อัพขึ้นมาทีเดียว 3 ขั้นเลย ตอนนี้รูปแบบในเกมก็ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับตอนนี้ ก็นี้มีการบุกเข้ามานะณจุดนี้เองนะก็ โมเมนตัมของเกมก็เริ่มจะเปลี่ยนไป นะครับ ตอนนี้ขาวเล่นพลาดนะครับตอนนี้ขาวเล่นพลาดอย่างแรงเลยเพราะว่ามันเสียมือนำนะแล้วก็ มันก็ไม่ได้การันตีว่าขาวจะรอดแน่นอนนะ นะครับแล้วก็มันไม่มีท่าต่อเนื่องเล่นต่อด้วยนะครับ เดินตรงนี้ จริงๆแล้วควรจะเล่นตานี้นะครับถ้าจะเอารอดชัวร์เนาะตานี้เนาะ แล้วถ้าดำไปเล่นที่อื่นเนาะ ถ้าดำไปเล่นที่อื่นเนี่ย ขาวมีโอกาสบุกได้นะครับบุกได้ ตรงเนี้ยนะครับหลายจุดเลยนะ แบบหนึ่งนะ เนี่ยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนาะถ้าขาวรับถ้าดำรับแบบนี้นะรับผิดเนาะโอ้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ของหมากดำเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือจะเดินให้รอดในมุมก็ได้นะครับ หรือจะสไลด์เข้ามาแบบนี้ก็ได้ โอ้ได้หลายแบบนะครับจะบุกจากจุดไหนก็ได้นะตรงเนี้ย จะตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับนะ นะครับ เนี่ยครับคือดำลำบากมากๆเลยนะครับถ้าออกมารูปนี้ แต่จุดใหญ่จริงๆในจังหวะนี้ที่ขาวควรจะต้องเล่นก็คือตานี้ครับกระโดดขึ้นมา เพราะว่ารูปหมากตอนเนี้ย หมากดำจะเอาความได้เปรียบตรงกลางกระดานเนาะ เราก็ต้องแบบรีบเข้ามากลางกระดานเนาะเพื่อขัดขวางเขานะครับ อันนี้ขาวเล่นนะครับในเกมจริงขาวเล่นแบบนี้นะครับ ดำก็ไปเดินกดหมากขาวนะเดินกดหมากขาวเพื่อเอา ความแข็งแรงตรงกลางกระดานมาใช้นะฮะ เฟิมเปิม เม็ดนี้ขาวไม่จำเป็นต้องเล่นนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นนะเพราะว่าถ้าดำจะอาตาลิจับกินขาวขาวก็เสียเปรียบเพียงเล็กน้อยนะ จังหวะนี้นะ ตอนขาวโดนปิดเนาะ ตอนขาวโดนกดบ่าอย่างเงี้ยเนาะนะครับคือเราต้องรีบสวนขึ้นมาเลย สวนขึ้นมาเลยแล้วตัดสู้ไปเลยนะเพราะว่า จังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่แบบเข้ามาสู้กลางกระดาน ได้สะดวกสุดได้ง่ายสุดนะครับ เพราะกองกำลังหมากดำมันยังไม่เยอะ หรือจะเล่นตาเดิมก็ได้นะครับเล่นตาเดิมนี่ก็จะเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ พอรับมือตามในเกมจริงเนี่ยหมากขาวเสียเปรียบกลางกระดานอย่างแรงเลยนะ แล้วหมากดำก็มาเล่นเม็ดนี้ จริงๆพอหมากดำเล่นเม็ดเนี่ยถ้าเป็นเกมของระดับดั้งเล่นกันเนาะคือดำชนะไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีโอกาสพลิกแล้วนะครับ ถ้าคนแบบเก่งๆฝีมือเท่ากันเล่นกันเนาะ ครับอันนี้คือขาวก็ลองแบบกระโดดเข้ามาเพราะมันยังมีช่องเนาะยังมีช่องก็ลองกระโดดเข้ามาก่อนนะครับ แต่ดำก็เล่นหมากที่แบบฉลาดมากนะในการตัดหมากขาวออกเป็นเสี่ยงๆปั๊มปั๊มนี่ จังหวะนี้ ดำไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับเพราะว่าตรงกลางกระดานได้เปรียบอย่างแรงก็ตัดเลย ถ้าตัดหมากตรงนี้ได้เนี่ยก็ ขาวก็ไม่รู้จะสู้ยังไงนะครับคือถ้าสู้ต่อไปก็แบบก็แค่ยื้อเวลาในการที่ขาวจะแพ้ไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง นะ อันนี้เป็นโชคดีของหมากขาวเนาะคือหมากดำเนี่ยยังเก่งไม่พอยังแข็งแกร่งไม่พอก็เลยแบบมาโจมตี จุดสำคัญก็จริงนะครับแต่ว่า มันไม่แรงนะครับ มันไม่แรง คือใช้พลังของกลุ่มอิทธิพลของดำได้ไม่ดีนักนะครับ ขาวก็พยายามดิ้นอยู่ภายในวงล้อมของดำนะอันกว้างใหญ่ <laughs> แต่จริงๆแล้วมัน ดิ้นแล้วมันดิ้นยากนะมันดิ้นยากถ้าดำเดินถูกจังหวะจริงๆนะ ดำรับตาเนี้ยก็โอเคอยู่นะเนี่ยตานี้ตานี้ก็ยังดีอยู่นะ <coughs> รับตาเนี้ยคือขาวไม่มีโอกาสได้สร้างสองห้องจริงเลยนะ ครับ รับดีครับแต่ละเม็ดดีครับ แต่พอมาถึงตรงนี้ก็มีพลาดนะดำเริ่มพลาดจริงๆแล้วดำก็รับง่ายๆแค่นี้ก็พอนะเพราะนี่มันตัดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตัดแล้วถ้าขาวพยายามจะสร้างสองห้องจริงก็ เป็นเรื่องยากอีกนะครับมันสร้างไม่ได้ นะครับเห็นตามรูปเนี่ยสร้างไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือขาวแค่รอจังหวะแบบ ดิ้นไปเรื่อยๆครับดำแค่รอจังหวะให้ขาวดิ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ตายเองนะครับ แต่เรามาดูครับคือถ้าฝีมือระดับยังไม่ถึงดั้งเนี่ย ไอ้รูปหมากแบบเนี้ยส่วนมากหมากดำจะพลาดเนาะฝ่ายที่ล้อมเขาไว้จะพลาด แล้วฝ่ายที่ดิ้นอยู่ในบ้านเขาส่วนมากจะชนะนะ แต่ปกติถ้าฝีมือแบบสูงๆเนี่ยฝ่ายที่มาดิ้นอยู่ในบ้านเขาส่วนมากจะแพ้นะ ครับนี่ก็ขาวก็ดำก็พลาดไปอีกแล้วครับให้ดำตัดนะครับให้ดำตัดกินไปเรื่อยเลย ครับ จังหวะนี้ก็ ขาวก็รอดครับก็รอดกลับบ้านไปนะครับรอดแบบสมบูรณ์แบบ นะครับ ก็คือตรงกลางอะนะไอ้กลุ่มตรงกลางเนี่ยรอดสมบูรณ์แบบแต่มันก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็โดนตัดอยู่นะครับอันนี้ก็ตัดคืน นะ แต่ดูตาม <coughs> นับถ้านับลมหายใจแล้วก็ดูตามเนื้องานแล้วนะ คือยังไงอะขาวต้องตายนะ ขาวกลุ่มทางซ้ายเนี่ยเยื้องมาทางซ้ายตรงกลางกระดานเนี่ยยังไงก็ต้องตายนะครับตายแน่ๆนะ แต่เรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะเกมเนี่ยขาวชนะนะครับ ครับขาวก็ดิ้นต่อไปนะครับดิ้นต่อไป ดิ้นต่อไปรอจังหวะ ว่าดำจะพลาดตรงไหนนะครับ จะพลาดเมื่อไหร่นะครับ จังหวะนี้เองเนี่ย ดำเล่นผิดนะ จังหวะนี้ดำไม่ต้องสนใจอะไรแล้วนะครับเนี่ยดำเชื่อมเลยเชื่อมตรงนี้ไปเลยนะ เชื่อมปุ๊บเนี่ยกลุ่มขาว ตรงกลางเยื้องมาทางซ้ายจะตายทันทีเลยนะครับจะไม่มีสิทธิ์รอดอะไรเลยนะไม่มีสิทธิ์แก้ตัวใดๆทั้งสิ้นเลยครับ อันนี้ดำเล่น safe ผิดนะครับ เล่น safe ผิดจุดไปแล้วนะครับ อันนี้ขาวก็ลอง test ดูนะจริงๆขาวไม่ต้อง test อะไรก็ได้นะขาวตัดได้เลยนะ ขาวตัดตานี้ได้เลยนะเนี่ยตัดไปเลยนะ ไม่ต้อง test อะไรมากนะครับเนี่ย ตัดแล้วก็ มาลุ้นกันว่า แต่จริงๆพอตัดแล้วก็ยังขาวก็ยังไม่รอดนะเพราะว่าจริงๆแล้วดำมันรอดได้ด้วยตานี้อีกตาหนึ่งนะครับ ถ้าดำตรงกลางตรงนั้นรอดได้ยังไงขาวก็ตายนะ เราดูรูปเกมกัน มันมีความแบบเผลอเลอ อยู่ในเกมนะครับ มันมีความไม่รอบคอบนะครับของหมากดำนะครับ โอ้แล้วก็ยังพุ่งมาโจมตีเขาอีกเนาะ <laughs> ตัวเองจะตายอยู่แล้วนะตอนนี้ มีโอกาสตายสูงนะแต่ก็ยังไม่ตายตายยากนะ หมากดำเนี่ยตายยากแต่ตอนนี้พุ่งมาฆ่าขาวอะ ประเด็นนี้คือขาวอาจจะรับมือยากไปหน่อยนะ เดินแค่นี้ก็พอนะครับเดินแค่นี้ คือ ให้ตัวเองรอดไปก็พอนะครับ ครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือขาวรอดแล้วนะถ้าเดินหนีขาวก็รอดแล้ว ดูกันต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ครับ โอเคขาวก็เล่นแบบทะลวงนะครับสวนตีสวน ทะลวงเข้าไปนะครับแต่จริงๆคือ สภาพหมากไม่ดีนะครับเดินออกมาแล้วรูปหมากไม่ดี โดนดำสวนเข้าไปตอนนี้เอาทิ้งมือไปตัวเล่นตรงนู้นด้วยโอ้ย คือจังหวะนี้ก็ต้องทิ้งมือก็ถูกนะฮะก็คือตอนเนี้ย ขาวกำลังตายเพิ่มอีกกลุ่มนะครับกำลังตายเพิ่มอีกกลุ่ม คือจังหวะถ้าอ่านหมากดีๆนะ ขาวเนี่ยตอนเนี้ยตรงกลางกระดานทั้งหมดอะได้ตายไปแล้วนะครับ เพราะว่าขาวไม่มีโอกาสจะฆ่าดำเพื่อรอดเลยนะถ้าฆ่าดำตรงกลางกระดานเพื่อรอดไม่มีโอกาสเลยนะแต่มันเกิดอะไรขึ้นนะมาดูกันเกมมันพลิกได้ยังไง นะครับดำมาอาตาลิตรงนี้เนาะ ขาวก็ตัดดำก็ตัดเนาะโอ้มันเป็นจังหวะที่แบบ มันเป็นจังหวะที่เราจะบอกว่าจังหวะนรกมากๆเลยก็คือจริงๆแล้วดำเล่นตานี้ได้นะดำเล่นแค่นี้พอนะครับ เล่นแค่นี้คือ ขาวกลางกระดานตรงทางขวานะครับ ด้านขวาทั้งหมดจะตายนะ เพราะดำมันรอดเห็นไหมครับคือดำมันตายยากมากเลย แต่เนี้ยคือดำเหมือนเล่นเพลินนะเหมือนเล่นเพลินเขาตัดมาก็ตัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบเพลินๆก็เลยโดนขาวหลอกนะครับ ขาวก็สร้างห้องรอดเมื่อกี้นะครับสร้างห้องไปเมื่อกี้ห้องหนึ่งนะครับได้มือนำมาด้วยแล้วก็มาเชื่อมนะ จริงๆไม่ต้องเชื่อมนะครับเนี่ยเชื่อมตานี้ก็ช้าไปนะดำก็ยังเล่นตานี้ได้เหมือนเดิมขาวก็ตายเหมือนเดิมนะครับ จังหวะเนี้ยไม่ต้องเชื่อมนะจังหวะนี้ยังไงก็ต้องตัดขาวก็ต้องตัดเพื่อจะกินตรงกลางนะครับ เรามาดูนะว่าดำนี่ พลาดแบบไม่น่าให้อภัยนะ <laughs> ดำก็มาเดินปิดมุมอีกเนาะ แล้วก็ไม่ยอมอ่านหมากตรงกลางว่า มันจะไม่รอดเอานะครับ ก็ไปยังไปเดินรับมือขาวก็ตัดแล้วครับคนนี้ขาวตัดแล้ว จบเกมครับมันจบเกมตรงนี้แล้วครับ คือต้องพูดประโยคว่า มันจบแล้วครับนาย <laughs> มันไม่รอดแล้วแต่ดำเหมือนไม่รู้ตัวเองนะก็มาเดิน ตอดขาวไปเรื่อยขาวก็ทำลายไปแล้วอีกหนึ่งห้องนะจริงๆก็ไม่ต้องรีบทำลายก็ได้นะ ต้องรีบไหมเอ้ยต้องรีบนะต้องรีบนะโทษทีโทษทีนะครับต้องรีบทำลายนะ ดำก็ไม่มีสองห้องจริงนะครับ อ้าว แล้วพอมานับลมนะครับ เป็นอะไรที่โหดร้ายมากสำหรับดำนะครับพอนับลมแล้วเนี่ย นะ รู้สึกว่า ขาวจะชนะไปหนึ่งลมนะครับนี่ก็มีการเดินตอกแตกตอกแตกอะไรกันนิดนึง แบบเดินแก้เขินนะครับ เปิม เปิมนี่นะครับขาวก็ชนะไปหนึ่งลมนะครับดำตรงกลางก็ตายแทนนะครับ จากตอนแรกแบบดำแบบว่า นำมาแบบนำมาไกลมากนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ประโยคว่าดำเล่นมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับ <laughs> ตายแล้วจะตายอีกกลุ่มแล้วครับเนี่ย ตายอีกกลุ่มแล้วครับก็ยอมแพ้ไปนะครับหมากดำก็ยอมแพ้ไปก็น่าเสียดายสำหรับหมากดำนะครับแต่ก็ ดีใจด้วยสำหรับหมากขาวนะครับก็คือพี่แม็กซ์นะครับ ก็ดีใจที่สอบผ่าน 4 คิวมาได้นะครับแล้วก็ฝีมือก็เพิ่มขึ้นมากเลยทีเดียว นะเนื่องจากแบบดูจากกระดานนี้เนาะก็ เสียเปรียบก็จริงนะครับแต่ว่าสายตาคมกว่าเนาะมองจุดชี้ขาดได้ดีกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ
ถามว่าขึ้นได้